สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป สำหรับคลิปนี้จะพาทุกคนมาดูพ่อแหย่ไข่มดแดง จอบมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง อยู่บนต้นมะม่วงนะคะ มีสองรังอีกรังหนึ่งอยู่ต้นบักนาว เดี๋ยวตอนนี้พ่อกำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่ทุกคน กำลังเตรียมอุปกรณ์เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อยู่สวนนะคะ มื้อนี้มาเก็บพริกระหว่างที่พักกินข้าวเที่ยง พ่อสิแหย่ไข่มดแดง ไปดูกันเลยจ้า ว่าสิได้หลายได้น้อยปานใดเด้อพี่น้อง มาให้กำลังใจพ่อ
โอ้
นักเกี่ยวหญ้า
เอามาจับไว้ดิพ่อ
อ้าว
เจ้ามาจับด้วยเจ้า
จับหยัง
จับเอาเนี่ยเขาสิเอามาแย่มันเหมือนถ้างามันมัน
โอ้
ทางเอียง
กำลังกินบักม่วงอยู่ จับไปใส่
จับส้นไม้
แล้วก็จับอันใด
เอาบ่มีว่ะ
นี่ มันค่างานหนึ่งก็เดาะอยู่หั่นน่ะ
ไส
มาจับไว้ด้วยจับไว้ด้วย จับไว้ด้วยจับดีๆด้วยอย่ามันหลุดลงมา
โอ้ย โอ้ย มดกระโดดลงมา
เอา
โอ้ยหนอ
โอ
โอ้ขูลงมาเบิดแล้วพ่อขูลงมาเบิดแล้ว
้ โอ้ตายโอ้
โอ้ โอ้ แหย่ไข่มดแดงเด้อพี่น้อง ป๊าดรังบักใหญ่ พู้นน่ะตกลงมาใส่หลังคาพู้นน่ะ อืม เบิดแล้วว่ะ ปีนลงมานี่ซ้ำซะ
นี่บ่
โอ้ยอยู่ไสน้อ อยู่ไสพ่อ
บ่มีไงน่ะ
นี
เฮ้อ่โอ้โอ้มีหน่อยๆอู้หางบักใหญ่ ซ้ำนี่เท่าใดนี่ห้าสิบบาท
มันบ่ทันได้มาจับอ่ะ
อืม
เอาไปปล่อยมื้อนั้นน่ะว่ามดดำขึ้นก่อน
นวลลงใส่หลังคาพุ่นเนาะ
เอาย่างไปถ้ามันมากัดกูละกูบ่ได้เห็นหยังเลยนะ โอ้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 กินข้าวแล้วก็เมื่อยบัดนี้ เซาเมื่อยก็เด้อ
เอา ค่างาบักนาวว่ะ เอา โอ้อันนี้หลาย โอ้ หังที่สองเด้อนี่พี่น้อง อันนี้อยู่ต้นบักนาว มองหันอยู่เทิงต้นบักม่วงโอ้หล่นลงพื้นพุ่นน่ะ เหี่ยลงขี้ดิน เอา เอาหังนี่บ่แม่นหลายกว่าหังนั่นว่ะ
เออ มันจะโดนแล้วหั่งนี่
อันนี้ถูกฝนสองเทื่อแล้วหังนี่
อืม
ไปบัดนี้ มาเบิ่งผลงาน
เพิ่น
โอ้
ขายได้เป็นร้อยพุ่นก็ได้ ข้างนั้นแฮ่งไงหาวิธีแหย่จั่งใด ตอนเรานั่นอยู่ มื้อหน้าค่อยออกดอก มื้อหน้าค่อยเอา